รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส เกมของคนมีไหวพริบ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณเอกหนุ่มนักบัญชีมาดนิ่งของเรา ก็กดดันแชมป์อย่างคุณเต้ยไปได้ไม่น้อย วันนี้แชมป์อย่างคุณเต้ยจะทนต่อแรงกดดันของหนุ่มมาดนิ่งคนนี้ได้หรือไม่ ไปชมกันต่อเลยครับ
ไม่ห่างครับตามอยู่แค่ 2,000 ครับคุณเอกครับ
ครับ
คุณจะสู้เท่าไหร่
2,000 ครับ
2,000 ไม่คิดเยอะลงมา 4,000 ตรงกลาง เอาไปอีก2พยางค์ ดูรหัสภาพครับ ว่า
ผันแปรครับ
ผันแปร เยี่ยม รับไป ผันแปลแปลผันจริงๆมันได้หมด นะครับผมเพราะว่าผันก็แปลออกมาเลย conjugate นั่นคือความหมายก็แถว บ้านเรียกว่า dictionary นั่นเอง นะฮะก็คือการแปลผัน ได้ไปอีก 4,000 เป็น 13,000 คุณเอกมี 7,000 ตาคุณอีกแล้วเมื่อกี้คุณสู้ 2,000
3,000 2,000 ครับ
2,000 ตรงกลางเป็น 4,000 ถูกแล้วถ้าเกิดคุณได้ไปคุณจะได้ 9,000 ต่อ 11,000 ก็ห่างกันไม่มาก 3 พยางค์ครับ ขอดูรหัสภาพครับ แชมป์ครับ
ธนาคารครับ
ไปกันไวทั้งคู่ขนาดนี้ถูกต้องครับ ภาพแรก คุณออยธนาภาพที่สองเป็นรูปของเด็กที่กำลังคลาน ธนาคารสามพยางค์ถูกต้องครับรับไปอีก 4,000 เป็น 15,000 ต่อ 5,000 ครับ คุณเอกครับ ตอนนี้มันคือเรื่องของการ เจนจังหวะเรื่องเวทนะ ไปที่จะไปกด ผมรู้ว่าคุณได้หมดเหมือนกัน แต่คุณต้องไปให้เร็วขึ้น มือที่โพเดียมครับ เหลือ 5,000 สุดท้ายครับคุณเอกครับ
3,000 ครับ
3,000 มา 6,000 ตรงกลาง เขาเป็นนักบัญชี เขาแคลคูลเลตเขามีการบวกลบคูณหารไว้อยู่แล้ว สวยงาม สนุกจริงๆคู่นี้ เอาไป3พยางค์ ดูรหัสภาพครับ แชมป์ครับ
เบบี้ออยครับ
โอ้ สุดติ่งกันอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห
ผมจะไปธนาคารอีกรอบหนึ่งแล้วเฮ้ยมัน
โอ้โห ขนลุก ภาพแรกเมื่อกี้สลับกับเมื่อกี้นี้นะฮะออยธนากับเบบีเป็นธนาคาร3พยางค์อันนี้3พยางค์แต่กลับภาพเดิมที่ใช้เมื่อสักครู่นี้เป็นเด็กที่คลานอยู่กลายเป็นเบบี้ออย คุณเอกถึงขั้นยอมเลยทีเดียววันนี้ ว่า
ต้องยอมครับ
คุณเต้ยแกคิดได้จริงๆรับไปอีก 18,000 บาทน่าจะเป็นการเก็บเงินที่สูงที่สุดที่แชมป์เคยทำมา เพราะเงินยังอยู่ครบ แต่ตอนนี้คุณมี 2,000 คุณเอกครับ คุณจะยอม เสียสละกลับไป พร้อม 2,000 นี้หรือคุณคิดว่าคุณยังสามารถกู้กลับมาได้
ต้องสู้ให้สุดตัวครับ 2,000 ครับ
หมดตัวครับ นี่เป็นการสู้แบบว่านักต่อสู้กันจริงๆและผมชอบมาก คือถ้าเกิดในภาษานักเลงหรือว่าในภาษาแบบธุรกิจอะไรเงี้ยอย่างที่คุณทำบัญชีทำอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเอาเงินคนอื่นมาเล่น เพราะเราลงทุนให้ก่อน แต่ถ้าเกิดคุณได้คุณได้ แต่ถ้าคุณเสียก็อีก6 เดือนกลับมาใหม่แล้ว <laughs> มาดูกันครับว่าคุณเอก เขาจะอยู่ หรือเขาจะต้องกลับบ้าน แต่แบบสมศักดิ์ศรี เหมาะมาก2พยางค์ครับ ดูรหัสภาพ
เอาแล้วล่ะครับ 2,000 สุดท้ายของคุณเอก จะสามารถยื้อชีวิตของเขาในเกมนี้ได้หรือไม่ ช่วงหน้ารู้แน่นอนครับ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที
สองพยางค์ครับ ดูรหัสภาพ ดูดีๆครับ กอดอกครับทีมสตีลเตรียมตัว คุณเอก โอ้โหไม่ได้ทั้งคู่ สตีล เบอร์21ชื่ออะไรครับ
หมวยค่ะ
คุณหมวยตอบว่า
บ้าบิ่นค่ะ
บ้าบิน
โอ้โห
รับไปเลย 2,000 บ้าบิน ภาพแรกนะฮะเป็นคือแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบคนที่แบบแต่งตัวแบบนั้นหลุดๆนะ ฮะเป็นภาพพี่หม่ำไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะเป็นคนบ้านั่นเอง ส่วนภาพที่สองนี่ถ้าดูสังเกตมันคือแก้วที่มี
บิน
ใช่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณเก็ตคำว่าบิ่นปุ๊บภาพแรกคุณจะได้ แน่นอนอะ ว่ามันคือบ้าบิ่น นะครับผมแต่ว่ามันยากพอมันอยู่ตรงนี้แล้วมันยากมันใกล้มันอะไรหลายอย่างและด้วยความกดดันด้วย ถึงแม้ว่าเมื่อกี้ที่คุณเต้ยอาจจะเงินเยอะแต่ว่ามันก็เฮ้ยเราจะจบแบบว่า 20,000 หรือเปล่าวะ ส่วนคุณเอกเองมันก็พยายามที่ต้องอยู่ต่อ แต่ผมบอกเลยว่า รหัสภาพนี้เหมาะ สำหรับการแข่งขันแบบนี้มาก เพราะพวกคุณใจนี่ถึงจริงๆและมันเป็นการมาบินที่สมศักดิ์ศรีมากๆและคุณเอกครับ ถึงวันนี้คุณจะไม่ได้เงินไปทำบุญแต่ใจคุณนี่สุดจริงๆผมยกนิ้วให้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
และขอแสดงความยินดีให้กับคุณเต้ยกับเงินเก็บ 16,000 บาทพร้อมกับแชมป์สมัยที่ 8 แบบสมบูรณ์แบบครับ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายมากแต่ว่าผมเชื่อว่าได้ใจเราและได้ใจคนดูไปอย่างแน่นอนและจะเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจดจำ
ครับ
ไปนานสำหรับนะครับผมกับการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Davinci เกมถอดรหัสนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งแหละที่อย่างน้อยเราให้คุณกลับไปนะฮะต้องเรียกว่าไม่ให้กลับไปแบบมือเปล่าหลินจือมินครับดูแลสุขภาพ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่เอกครับ
ขอบคุณครับพี่เอก
เป็นคนที่สู้แบบนะสู้ซะจนแบบอีกฝ่าย
หลอน
หลอนอ่ะเพราะบางครั้งมันคือการบีบ ว่าทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนี้มันเป็นเขาเรียกว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
ผมอยากจะบอกคุณว่าผมคุยกับทีมสตีลคนแล้ว ว่าสำหรับคุณเต้ยนั้น
แล้ว
เอ้ยไปกลับบ้านเฮา
<laughs> ไม่ได้ผมเชื่อว่ามันมีผู้กล้า
มันต้องมีผู้กล้า
ที่จะสามารถลงมาพิชิตได้
แรนดอม
โอ้โห เชิญน้องพีค มาแล้ว ขอเชิญน้องพีคครับ steal ไปเท่าไหร่แล้วนะ
ถ้ารวมทั้งหมดก็12,000ครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่น้อง
เป็นพนักงานบัญชีครับ
ออมมือให้เด็กไหม
ไม่ออมครับพี่มาจะมาล้มผมขนาดนี้จะออมได้ไงพี่
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งสมัยที่เหนื่อยแต่เราสนุกแน่ครับ คุณเชื่อไหมเวลาที่เขาแข่งกันแต่ละสมัยแต่ละสมัยโดยเฉพาะ4 สมัยที่ผ่านมาเนี่ย สนุกมากอะ แต่พอมันจบลงไปปุ๊บเรารู้สึกเลยว่ามัน เหนื่อยวะ มันลุ้นอะ
พวกพี่สนุกไงมีผมเหนื่อยกับผู้แข่งขันอีกคนอยู่
เครียด
ไม่เราก็ลุ้นจนเหนื่อยเพราะเราเองก็ต้องแฟร์นะ
สองคนเนี่ย
ครับ
ให้ใจทั้งคู่คู่นี้ก็อีกคนหนึ่งที่น่ากลัว เงียบๆอ่ะไม่เคยจำได้เลยว่าพีค steal ไปแล้ว12,000เหรอ
ครับ
โอ้
อันนี้แค่ steal ไปนะฮะไอ้ส่วนขโมยมาจากข้างบ้านนี่ยังไม่นับ
อย่าบอกเขาสิพี่
เดี๋ยวมาดูกันอ้าวตามธรรมเนียม เริ่มต้นคนละ10,000ครับ และลงตรงกลางคนละ 2,000 รหัสภาพแรกครับ2 พยางค์ ดูครับ ว่า
จอมปลอมครับ
อะไรนะครับ
จอมปลอมครับ
จอมปลอม ยังไม่ใช่ครับ ได้ไหมครับพีค อาจจะยากนิดนึงแต่ผมว่ามันต้องมีคนได้ เตรียมตัวครับทีมสตีล น่าจะยังเด็กเกินไป สตีล คุณหมวยตอบว่า
แปลกปลอมค่ะ
แปลกปลอม รับไป 2,000 ครับ บ่งบอกถึงอายุ พี่หมวยครับ เวลาเรียนประวัติศาสตร์เขาเล่าว่า
โอ้ยอันเนี้ยจอมพลแปลกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของปลอมก๊อปเกรดเอค่ะ เลยเป็นแปลกปลอมค่ะ
เพราะว่าจอมพลป.ชื่อจริงๆคือแปลก
แปลก
แล้วพี่หมวยทราบไหมครับว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อจอมพลป.ว่าแปลกหมายถึงพ่อแม่
หูเขาไม่เหมือนคนปกติอะค่ะ หูเขาจะไม่
ใช่ครับเขาบอกว่าตอนที่จอมพลป.เกิด
ตรง
นะครับพ่อแม่เห็นนะครับที่โรงพยาบาลแล้วก็คืองงตกใจว่าทำไมระดับหูของท่าน ต่ำกว่าตา เขาก็เลยตั้งชื่อว่าแปลกนั่นเอง นั่นก็คือเป็นที่มาของชื่อแปลก คนละ 2,000 ครับเป็น 4,000 ตรงกลาง แชมป์อย่าตกแชมป์อย่าตก แม่ ไอ้พอเข้าสมัยที่9นี่มันอาจจะแบบว่าเริ่มแบบนะ มันใกล้จะครึ่งทางแล้วไงถ้าผ่านพ้นนี้ไปได้นี่คุณก็จะไปสู่สมัยที่10เฮ้ย ก็ไม่ได้นานไม่ได้ใช้เวลานานหรือยากมากมายอะไรเท่าไหร่2 พยางค์ ดูรหัสภาพครับ
ยังไงล่ะครับเนี่ยมาข้อแรกก็โดน steal ไปซะแล้วคุณพิจอม steal จะทำได้ดีเหมือนตอนที่นั่งอยู่ข้างบนหรือไม่แชมป์จะเรียกสติกลับมาคืนฟอร์มได้หรือเปล่าช่วงหน้าเรามาถอดรหัสกันต่อครับ สนับสนุนโดยสุกี้ MK คูไลโพเบลสเปย์บายโดนัท เพนกวินซิมประหยัด
2 พยางค์ ดูรหัสภาพครับ แชมป์ครับ
โคบานครับ
โคบ้านถูกต้องครับ ภาพแรกคือวัวก็คือโค ภาพที่สองดอกไม้ ที่กำลังบานอยู่หลายพัน ก็โคบานสองพยางค์ รับไปเป็น10,000เท่าเดิมครับ แต่ คุณ ทิ้งเหลือ 6,000 สู้เท่าไหร่
2,000ก่อนครับ
ฮะ
2,000ครับ
2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง อยู่ตรงนี้กับอยู่ข้างบนต่างไหม
ต่างมากครับข้างบนเรามองเห็นภาพที่มันชัดกว่า
ม
พัอ
นประมวลภาพได้แบบว่า
มันใกล้แล้วมันแบบ คนละเรื่องกันครับ
ตรงนี้มันต้องดูทีละภาพจริงๆเพราะตรงนี้มันเห็นทุกอย่างภาพรวมได้ชัดกว่านะ ท่านผู้ชมครับรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมีการแจกของแน่นอนแต่ตอนนี้
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ขอให้แข่งกันก่อนอีก2พยางค์ ดูรหัสภาพครับ เตรียมตัว
ถอดถูกครับ
น่าเสียดายมากสตีล เบอร์17ชื่ออะไรครับ
หนุ่มครับ
พี่หนุ่มตอบว่า
พลิกแพลงครับ
พลิกแพลงถูกต้องครับ เอาไปอีก 2,000 แล้วทีมสตีล ภาพแรกคือการพลิกภาพที่มีภาพของแพรอยู่ นะฮะและภาพที่สอง เป็นภาพผู้หญิงที่จริงๆแล้วกำลังเดินลงนะ ไม่ได้เดินขึ้นเพราะเขากลับหัวกลับหางอยู่ก็เลยเป็น พลิกแพร ผสมลง บริกรรมของการลงเป็นพลิก แพลงนั่นเองเหลือ 4,000 แล้วนะครับพี่ครับ
ครับ
พี่เตอร์เองก็ 8,000
ครับ
แหมรอบนี้ต้องบอกเลยว่าสูบไปเยอะเหมือนกัน 2,000 ตรงกลางครับ เดี๋ยว steal ก็ steal อีกอะ เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจแจกของดีกว่า
เฮ้ยขึ้นพันล้านแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
จะไปบอกบัญชีผมให้เขารู้ทำไม
ไม่ใช่ไอ้พันล้านที่ว่าน่ะหมายถึงบวบฟักทอง มันขึ้นพันล้านแล้วมันโตแล้ว แล้วไม่ได้แจกโทรศัพท์เพราะได้เข้ามาโชว์ว่าเขาอะซื้อแล้ว มันใช้ดี
จะตีเองเลยให้กูตี
ผมตีเอง
อ่ะ ไปเอาของมา
เชิญของเลยครับผม
เอาละครับนี่คือ
นี่เลย
คู่ไลโปเบลสเปรย์จากโดนัท นะครับผมมูลค่า 7,000 บาท สเปรย์ตรงไหนลดกระชับสัดส่วนตรงนั้นนะฮะสามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าตอบไม่ได้ เป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชมทันทีเพราะฉะนั้น เตรียมตัวนะครับ3พยางค์ สำหรับของรางวัลนี้ครับไปดูรหัสภาพเลยครับ ได้ไหมครับ5วินาที หมดสิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ตกเป็นของท่านผู้ชมทันทีอย่างที่เราบอกนะครับผมว่าเรามีแจกของให้คุณทุกวันแน่นอนจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่กับดาวินชี เตรียมตัวนะครับผมจะให้คุณไปดูรูปนะครับ20 วินาทีหลังจากนั้นรีบเข้าไปที่ Facebook Fanpage Davinci และ คุณก็ตอบกันเข้ามาก่อน6 โมงเย็นและเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี ถ้าพร้อมแล้วไปชมรหัสภาพครับ
เอาละครับคุณมีเวลา 20 วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัล ใครได้คำตอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Davinci เกมถอดรหัสโดยเข้ามาตอบใต้วิดีโอไลฟ์สดในเพจของดาวินชีในวันนี้กันเลยนะครับและแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณซึ่งเราจะปิดรับคำตอบแค่ 6 โมงเย็นเท่านั้นโดยทีมงานจะเลือกคำตอบที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับ
กลับมาดูภาพกันต่อ ภาพแรกคือการกากบาทก็เรียกว่ากาแหละหนทางถนนที่มันวิ่งไปเนี่ยเขาเรียกว่า
เลน
เว
อาเว
และภาพสุดท้ายคือ
กาเวลานการเวลา
การเวลา การเวลา
ถูกต้องครับ
โอ้โห
กาเวลานภาพสุดท้ายคือลานกว้าง การเวลา
มันมาอีกแล้ว
ยอมแล้ว
อึ้งอึ้งเลย
กาเวลาน
อึ้งกิมกี่เลย
กาเวลา
โอ้ยตายแล้วมี 4,000 อยู่ตรงกลาง ทำให้พีคเหลือ 2,000 เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน้อง
มันคนละอารมณ์มาแล้วพอลงมา
มันไม่เหมือนตรงบนนะ
ใช่ครับ
แต่น่าจะยากอยู่เพราะดูพี่เต้ยเองก็ นะเริ่มแบบ มองมาทางผมแล้วแบบว่าสื่อไปถึงทีมงานว่าเอาไงกับกู แต่เขาเอาอย่างนี้แหละแต่ถ้าเกิดคุณตอบได้ก็ต้องให้จริงๆนี่ แหละครับเขาเรียกว่าความกดดัน พี่เหลือแค่ 2,000 นะ แล้วถ้าเกิดตอบไม่ได้ทั้งคู่ หมดตัวแน่นอนรอบหน้า และพี่เชื่อว่าถ้าเกิดเราตอบได้ และเป็นสิทธิ์ของพี่เต้ยเรามาเป็น 6,000 เท่าพี่ว่าเขาต้องปิดเราให้เร็วที่สุดเพราะเขากำลังเข้าไปสู่ เครื่องทางของการคว้า1 ล้านของเขาแล้ว แต่มันจะตกเป็นของเราหรือเปล่า ก็สามารถเป็นได้ กับ3พยางค์นี้ ไปดูรหัสภาพครับ
โอ้โหคุณเต้ยแชมป์8สมัยของเราฟอร์มดีไม่มีตกจริงๆไม่ว่าใครหน้าไหนที่มาท้าชิงเขาก็สามารถปราบได้อย่างไม่ยากเย็นเขาจะสามารถรักษาแชมป์สมัยที่ 9 ไว้ได้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอหน้าโปเปียก็รู้เลยใช่ไหมคะว่าต้องอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีแน่นอน ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆว่าแล้วไปดูกันเลยค่ะไป สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ นี่ตั้งใจมาเติมน้ำมันไปเท่าไหร่คะ
เติม150ครับเต็มถัง
150ใช่ไหมเดี๋ยวให้200เลยเล่นเกมกับเราไหม
ลองดูก็ได้ครับ
โอเคก็ลงมาเลยค่ะ ภาพนี้สี่พยางค์มีเวลาอยู่ 20 วินาที เริ่มค่ ภาพแรกเป็น
น้ำตา
น้ำตาสี่พยางค์นะสี่พยางค์
น้ำตกน้ำตกตาแดง
น้ำตกตาแดงมีในโลกไหมไม่มีนะ
ไม่รู้ครับ
เผ็ดเผ็ดหน่อยเผ็ดเผ็ดหน่อย
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงถูกต้องค่ะ เติมน้ำมันฟรีๆไปเลยค่ะ200 บาทค่ะ ถ้าอยากเติมน้ำมันฟรีแบบนี้ต้องทำยังไงคะ
มาเติมที่ปั๊มพีทีอย่างเงี้ยครับ
แล้วเจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย